สตาร์อีเวนต์
หากเปรียบกับชีวิตของคนไม่ยอมสุขทนจนใจมันยัง ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส ใจเจ็บจนทุกข์ตั้งพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บมันมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเดินทุกฤดู
เจ๊ฉัน อารมณ์ดีเราจะโดนขอแต่งงานกันเลยนะเจ๊
ก็แน่สิเว้ย คู่ไอ้พัดกับไอ้ฝนเนี่ยนะ ฉันลุ้นมันมาเป็นสิบปี แม่งเพิ่งขอกันก็วันเนี้ยแต่แกแกไม่ดีใจเหรอวะไอ้พาย
ดีใจสิเจ๊ที่พี่ชายพายแต่งงานนะ ว่าแต่เจ๊แน่ใจนะว่าวันนี้พี่พัดเขาจะยอมขอพี่ฝนแต่งงานจริงๆอะ
มั่นใจสินี่คนเนี้ยฉันน่ะเตรียมแผนการให้มันอย่างดี
ดีค่ะเจ๊
เฮ้ยว่าแต่แกนั่นแหละโทรแจ้งฝนหรือยัง
โทรหางนานนะเจ๊อีกตั้งชั่วโมงกว่าพี่ฝนเขาจะเลิกงานอ่ะเจ๊นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกทุกๆอย่างนี่เป็นไปตามแผนแน่นอน
เดี๋ยว ไรว่าที่เจ้าบ่าวอ่ะมันไปไหนวะ เอาไอ้พายโทรหามันสิวะ โทรหามัน มาแล้วไอ้ผู้กำกับตัวดี โอ้ยมอเตอร์ไซค์อีกแล้วกูบอกกี่ทีแล้วว่าอย่าขี่อย่าขี่ ไอ้พัด
พักก่อนนะ
มึงไปไหนมึงเพิ่งมา
ไปเชือกรองเท้าหลุดอีกแล้วแล้วนี่มาเดี๋ยวพี่ผูกให้
รักกันขึ้นมาชะมึง แผลเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมานี่ ไอ้พัด แกนี่มันดื้อจริงๆวะบอกกี่ครั้งแล้วว่าไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันซื้อแล้วมันไม่ได้แถมชีวิตมาเพิ่มอีกชีวิตหนึ่งนะเว้ยเมื่อไหร่จะเลิกขี่
โหเจ๊ วันๆเนี่ยผมต้องเข้าทั้งออฟฟิศไปห้องตัดไปกองถ่ายขี่มอไซค์แบบนี้ถึงไวกว่าเยอะ
ถึงไวและถึงคาดเฮ้ยคนจะแต่งงานเนี่ยดวงมันแรงนะพัด
งั้นไม่แต่งไหมเจ๊
ไม่แต่งแกตาย เลิกทำตัวโลเลสักทีได้ไหม ชีวิตคนเราน่ะมันสั้นนะเว้ยอยากทำอะไรก็รีบๆทำนี่ฉันอุตส่าห์ไปเกณฑ์พี่น้องของเพื่อนญาติโกโหติกาลูกค้ายันเด็กเสิร์ฟมาช่วยกันเลยนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะนี่แกไม่เชื่อฉันเหรอ เดี๋ยวมึงดูไอ้พาย
ดอกไม้พ อมค่ะเจ๊
ไอ้นนท์
พลุกระดาษพร้อมครับเจ๊
เต้ปุ๋ย
เฮ้ย เน่วันนี้วันของภาคกับฝนเขาไม่ใช่วันของแกสองคนให้มันน้อยน้อยหน่อย
เทียนพร้อมค่ะเจ๊ ไอต่อ
ดนตรีพร้อมครับเจ๊
กูเห็นแล้ว
เรียนตรงไหนพี่พัดพี่พายตั้งใจเขียนเต็มที่แล้วรู้ไหม เออฝนจ้า เราสองคนก็คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง จนถึงวันนี้ พัดว่าความรักของเรามันสุกงอมเต็มที่แล้ว เรามาล้อมรวมหัวใจของเรา ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเถอะ แต่งงานกับพัดนะฝน
น่ารักดีพี่ชอบน่ารักออก
เออ
แต่ถ้ากูเป็นมึงนะ จะขอฝนแต่งงานอ่ะ ไม่ต้องใช้สคริปต์หรอก
นี่สิเพื่อนรัก รู้ใจกูจริงๆมึงเนี่ย
เอาเถอะแกจะพูดอะไรก็เรื่องของแก ฉันมีเวลาให้แกเตรียมตัวอีกชั่วโมงหนึ่งก่อนที่ฝนจะมา
เจ๊ พี่ฝนถึงแล้วเจ๊
ชิบหายแล้วไอ้มึงหายไปไปไปเข้าประจำที่
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ฝนเอาไหนว่าติดประชุมไงอะทำไมกลับมาเร็วจังเลยอะ
พอดีวันนี้ที่โรงแรมยกเลิกประชุมเลยก็เลยเลิกเร็ว เอ๊ะว่าแต่ทำไมวันนี้ร้านเงียบแปลกๆอะเจ๊
เงียบอะไร ไม่เงียบ ไอ้ปิติอยู่ทำไมเล่นดิเล่นเล่น ไม่เงียบ
แต่ ฝนว่ามันก็แปลกๆอยู่ดีนะเจ๊ นี่มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีเออ แกมีเหรอ ไม่มี แกมีเหรอ แกมีเหรอไม่มีบอกแล้วไม่มี
มีอะไรคะเจ๊
พวกเราไม่มีหรอก แต่คนนู้นน่ะเซ่เขามี
พัตเตอร์ทำอะไรอะ
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ
ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ไม่รู้ไม่เคยรู้ก็ไม่ถามถึงขนาดที
คนนี้น่ะเหรอ ใช่คนนี้แน่เหรอที่ทำให้เราพร่ำเพ้อถึงเธอขนาดเนี้ย
คงจะมีแต่เธอเท่านั้นละมั้งที่เขามาเห็นฟัง
คิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ
เธอเมื่อไหร
ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร
ถามทุกคำ
ว่าเมื่อไรจะ ได้เจอ
เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
ใจสักทีอยากเป็นเพียงไรจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ
หายใจเธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ
หายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่ เธอ
ไม่รู้เธอทำอย่างไรก็ไม่รู้
ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
อยากให้เข้าใจสักทีอยากเป็นเพียงไร จะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอ
ลมหายใจ เธอคือทุกสิ่ง จะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ฝน วันนี้ก็ครบรอบสิบปีแล้วนะ ที่เราคบกันมา ทุกอย่างมันก็มีเวลาของมัน และสำหรับพัดพัดว่าถึงเวลาแล้ว ที่พัดอยากใช้ชีวิตที่เหลือ ดูแลฝนตลอดไป พัดเลยอยากจะขอ ขอเวลาพัดสักหน่อยนะแล้วค่อยแต่งงานกัน
ที่พัดทำมาทั้งหมด เพราะแค่อยากขอเวลาฝนเหรอ
ใช่
เวลาพัดมันก็เป็นของพัด พัดจะมาขอฝนทำไมล่ะ
ฝน ฝน
ฝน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 
ฝน ฝน